สวัสดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พามารับชมกับรถนะครับ Honda นะเข้ามาใหม่นะครับเป็น Civic ตัว FE สีบรอนซ์นี่เป็นสีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆแล้วก็ราคาเนี่ยผมจะบอกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆนะแล้วดูนะคุณผู้ชมออปชั่นสวยกริบเลย นี่นะครับหรูมากๆนะราคาวันนี้บอกเลยว่าน่าคบหาจริงๆนะครับเผื่อใครสนใจนะครับตัวนี้อยู่นะคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ให้จบบอกได้เลยว่าไมล์หลักหมื่นด้วยอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ผมวุฒิออโต้ก็พามารับชมนะครับกับรถที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับเป็น Honda Civic นะครับมาในโฉมของตัว FE นั่นเองนะครับได้เครื่อง 1,500 เทอร์โบคันนี้เป็นตัว EL ปี 2021 นะครับออกใหม่ราคาอยู่ประมาณล้านนิดๆแต่ณวันนี้มือ2เนี่ยราคาค่อนข้างดีวันนี้ผมมาขายให้เพื่อนๆเปิดราคาให้เลยนะครับเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับอย่าช้านะคุณผู้ชมคันนี้ไมล์หลักหมื่นด้วยมาก่อนได้ก่อนนะคุณผู้ชมสวยจริงๆนะครับเป็นรถตัวโฉมใหม่เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับขับกันเนี่ยบอกได้เลยว่าบนท้องถนนเนี่ยยังมีป้ายแดงวิ่งกันอยู่ปกติทั่วไป นะครับสวยมาก แล้วดูด้านในนะนี่ อันนี้ไล่ให้ดูนิดนึงนะแถวหลังคุณผู้ชมดูครับ แถวหลังสวยมากจะบอกว่าเบาะค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลยและคันนี้รอยย่นนะรอยยับของตัวหนังเนี่ยไม่มีเลย นะค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับคันนี้อันนี้สวยจริงปีกเบาะให้ดูเลยนะแล้วเบาะเขาจะเป็นลายเห็นไหม ระบายอากาศเป็นโลแบบดีอ่ะคุณผู้ชม นะครับโดยรวมสวยมากนะครับโดยรวมสวยมากๆแล้วดูฮะด้านในเป็นไงมีพอร์ตชาร์จ USB ให้2จุด นะครับไฟหลังคา LED ครับ ครบแล้วนะครับให้ดูด้านในเพิ่มเติมฮะ เรียกน้ำย่อยก่อนนะนี่เลย เบาะหนังปรับไฟฟ้า นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าและดูครับ ภายในไม่มีช้ำครับ อันนี้ผมเปิดตัวให้ดูแบบด้านในกันก่อนเลย นะครับโชว์ความสวยให้ดูก่อนเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับ นะมีตัว cruise control ให้ใช้ด้วย นะมีการแจ้งเตือนการออกนอกเลนออปชั่นเนี่ยจัดเต็มเลยนะระบบความปลอดภัยเนี่ย Honda Sensing นะทราบกันดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนี่เปิดปิดฝาหลังอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็กระจกออโต้ไฟฟ้าคู่หน้านะครับกระจกปรับไฟฟ้าได้ นะภายในช่องแอร์ดูครับค่อนข้างพรีเมียมเลยนะจะเป็นสไตล์แบบรังผึ้งแบบนี้ นะครับเป็น push start แล้วเรียบร้อย นะครับปรับนะไฟหน้าเห็นไหม ปรับความสว่างได้นะผ่านตรงนี้เลยง่ายมากเราไม่ต้องไปคลิกเข้าไปหน้าตั้งค่านะไปตั้งนู่นนี่นั่นไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้ง่ายครับปรับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วดูนะพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างสวยสั่งงานผ่าน Siri สั่งงานด้วยเสียงได้แล้ว นะครับมีลำโพงแหลม tweeter ตรงเสา A ให้ด้วยนี่อันนี้คือผมชอบนะใครที่ชอบแบบขับรถไปฟังเพลงไปเพลิดเพลินเนี่ย ผมว่า ตรงนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนดีนะครับ จอกลางรองรับนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดแล้วเรียบร้อย นะครับระบบแอร์นะครับเป็นดิจิตอล นะครับเป็นตัวเลขบ่งบอกชัดเจน ลักษณะแบบนี้เลย นะครับแอร์เย็นนะครับหายห่วงสบายใจรถยังปีใหม่อยู่แล้วไมล์คันนี้ประมาณ 80,000 เท่านั้นเห็นไหมคุณผู้ชม ไมล์ 82,000 แต่ว่าสภาพเนี่ยไม่มีช้ำเลยถือว่าสวยจริงๆนะครับดูฮะ พลาสติกด้านหน้าโดยรวมเป๊ะสวย นะครับด้านล่างครับนี่ มีพอร์ต USB นะครับมีปลั๊ก power outlet นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ นะสับเกียร์ R ปุ๊บนะกล้องถอยติดให้นะครับเป็น3มุมมอง นี่ครบเลย นะใครอยากจะดูมุมไหนก็เลือกปรับใช้กันเอา นะครับ เบรกมือ เบรกมือเบรกโฮนะครับเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมด นะโดยรวมสวยและดูคอนโซลตรงกลางคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับมันจะมืดหน่อยนะเพราะว่าคันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วเรียบร้อย นะครับก็บอกได้เลยว่ารถเนี่ยพร้อมใช้จริงๆหากใครมาดูรถแล้วก็ต้องการแบบอยากจะซื้อสดกลับเลยเนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถขับกลับไปได้เลยนะคันนี้ใหม่สวยนะพร้อมใช้สุดเลยนะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบตรงกลางเนี่ยจะเป็นพลาสติก นะลายแบบกราฟิกนะเป็นลาย 3D นะพิมพ์ขึ้นมาสวยมากนะอันนี้คือเดิมๆของเขาเลย นะค่อนข้างหรูหราแล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยไม่มีช้ำเลย นะครับเบาะสวยครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ในส่วนของตัวผู้โดยสารด้านหน้าและด้านท้ายใหม่สวยอันนี้ซื้อได้นะครับ confirm นะเดี๋ยวมาดู body รอบนอกกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้มาในตัว EL นะ เป็นตัว EL ไฟหน้าครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้นะเป็นแสงสี warm white มีไฟตัดหมอกเป็น LED มาให้นะครับไฟ daytime เป็น LED มีมาให้เรียบร้อยแบบนี้ สวยมากนะครับเหลี่ยมสันมุมคมเดิมๆทุกอย่างชัดเจนนะครับ body นะรับประกันเลยนะ body เนี่ยไม่มีการโดนชน นะครับ พลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีนะครับสวมเล่มทะเบียนเล่มชำรุดสูญหายไม่มีนะครับกับสีกอไม้ไม่มีตรงนี้เรารับประกันการันตี confirm นะหากซื้อไปนะครับไปตรวจเจอนะสิ่งใดที่ผมได้พูดออกไปนะเมื่อสักครู่นี้อันนี้เราซื้อคืนครับนะรับประกันอย่างนี้เลยนะพูดทุกคลิปนะรับประกันนะครับแม็กเดิมนะครับใส่กับยางกู๊ดเยียร์มาแม็กเดิมของเขาเนี่ยคันนี้มากับแม็กขอบ 16 ขนาด 5 รู และได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับลักษณะแบบนี้เลย นะได้ดิสเบรก4ล้อนะครับสวยครับ กุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะครับภายในดู หรูไหมพอเปิดแล้วลงจากรถมาคุณผู้ชมดูเห็นไหม มันจะตกแต่งเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้ นะตัดกับสีดำแบบนี้โอ้โหสวยมากแล้วตรงนี้เป็นผิวสัมผัสจะเป็นหนัง soft touch ทั้งหมดนะ สัมผัสดีนุ่มนวลนะครับกระแทกไม่เจ็บ นะสวยสวยนะครับแผ่นเพจเดิมครับ นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอน นะครับ กว้างๆเลยนะ feel ก็คล้ายๆกับตัว Accord เหมือนกันนะครับก็จะมินิลงมาย่อมลงมาหน่อยหนึ่งนะเป็น Civic สวยครับซื้อได้แล้วดูด้านท้ายสิคุณผู้ชมเห็นไหม ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED Light Guiding แบบนี้เลยสวยมาก นี่ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับกล้องถอยมีมาอย่างที่เราได้เห็นเนาะใส่เกียร์ R ปุ๊บกล้องก็จะติดเป็น3มุมมองมาให้เรา นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น LED ทะเบียน 7153 หลักสวยมาก นะครับด้านท้ายเก็บของได้เยอะครับขออภัยมันจะมืดนิดนึงนะ ฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับเก็บข้าวเก็บของได้หมด ค่อนข้างเยอะ นะครับน็อตท้ายเดิมนะไม่มีถอดนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับไม่ขันไม่ไข นะครับไม่ขันไม่ไขนะ ถ้าซ้ายไม่ถอดขวาเนี่ยไม่ต้องดูได้เลยนะคนดูรถเป็นซาบีนะพวกฝากระโปรงเนี่ยถ้าจะถอดเดี๋ยวมันต้องถอดทั้งซ้ายและขวานะเพื่อยกออกไปไปเคาะไปดึงไปทำสีหรืออะไรนะครับแต่อันนี้เดิม นะแล้วดูด้านท้ายคุณผู้ชมนี่ นะครับประแจเครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบตามตำแหน่งเดิมสมบูรณ์นะครับ นะซีลทางมะพร้าวอันนี้คือของเดิมโรงงานเลยนะครับ รถไม่มีโดนครับการันตีได้ นะครับให้ดูช่วงล่างนิดนึงครับ ดูปลายท่อคุณผู้ชม นะครับปลายท่อจะเป็น2ใบแบบนี้ นะพักกลางเงาเงาแบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้สวยนะซื้อได้นะเผาไหม้สมบูรณ์นะคุณผู้ชมเห็นไหมมีน้ำออกท่อ นะครับเผาไหม้ดีนะครับรถดีครับคันนี้รถดี นะเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันสักหน่อย นะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะเปิดแอร์อยู่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่า ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการสั่นสะดุดสวิงไหมตอนที่คอมแอร์เนาะมันติดมันตัดอะไรประมาณนี้ นะครับ ด้านในครับคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันดูความใหม่ นะครับรถยังไม่เป็นอะไรเลยนะรถคือใหม่มากๆแล้วเลขไมล์ก็หลักหมื่น นะครับกับราคา699ผมว่าซื้อได้ ใครที่แบบว่าอยากได้รถเดิมแบบเดิมจริงๆไม่เคยแต่งซิ่งนะครับไม่เคยไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนหรือว่าไป remap เครื่องยนต์ต้องการเดิมๆเลยเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน นะอัตราเร่งดีไหมอันนี้ผมการันตีอัตราเร่งดีครับ 1,500 นะบวกกับเทอร์โบนะแล้วเทอร์โบเดิมโรงงานคนครับใช้งานได้ยาวๆ นะครับแบบนี้เลยนะโครงเบาหน้า สวยจริงๆนะใครสนใจอยู่จัดได้เลยนะครับมาดูโครงสร้างสนิทครับแก้มข้างเดิมครับน็อตไม่ถอด ฝากระโปรงหน้าก็เดิมครับไม่ถอดถ้าแบบนี้การันตีของเดิมแน่นอนนี่ครับบาร์โค้ดนะครับตรงรุ่นของเดิม นะครับหัวน็อตต่างๆเห็นไหม ไม่มีขันไม่มีไขเลย นะครับอันนี้ ลมเข้าเนาะตัวกรอง นะครับ ใหม่ฮะ แบบนี้เลย นะครับ ก็เผื่อสนใจนะรถสวยๆนะครับกับ Honda Civic โฉม FE นะครับ ปี 2021 คันนี้ 699 เท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 091-027-2415 นะครับ ผมอยู่มินบุรีกรุงเทพนะ แถวสี่แยกมินบุรีนะครับ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์ นะ สนใจก็เข้ามาดูรถแวะเวียนได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะรีวิวรุ่นไหนฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ